สวัสดีครับคุณโอ
อ้าวสวัสดีครับคุณบาสมาถึงร้าน9นาฬิกามีอะไรให้โอรับใช้ครับ
คือ ผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณโอนิดหน่อยอะครับ
สีหน้าคุณบาสไม่ค่อยจะสู้ดีเลยครับมีอะไรให้โอรับใช้ดีครับคุณบาส
พอดีผมกำลังดูของขวัญวันเกิดให้แฟนอยู่อะครับ
ครับ
พูดตรงๆเลยนะคุณโอตอนนี้ผมช็อตมากๆมีเงินติดตัวมา20,000กว่าบาทเนี่ยครับมีอะไรแนะนำไหมครับ
คุณบาสมาถูกที่แล้วครับ
ครับ
คุณบาสยังจำนาฬิกาที่คุณบาสซื้อไปเมื่อ 4-5 เดือนก่อนได้ไหมครับ
นี่ฮะเรือนนี้เลยครับ
เรือนนี้แหละครับคุณบาสตอนนี้ผมบอกคุณบาสเลยราคายังไม่ตกเลย
ครับผม
นะครับผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับคุณบาส คุณบาสเอานาฬิกาเรือนนี้
ครับ
มาเทรดเป็นของขวัญวันเกิดเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนคุณบาสและผมนะครับยังการันตีว่าคุณบาสยังเหลือค่าขนมนะครับกลับไปจัดงานวันเกิดให้กับแฟนสบายๆคุณบาสเชื่อผมใช่ครับ
จริงเหรอครับ โอ้โหซื้อนาฬิกาที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้ของดีแล้วนะครับเวลาที่ผมขัดสนแบบนี้เนี่ยก็สามารถมาเป็นตัวช่วยได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากจริงครับคุณโอ
แน่นอนครับคุณบาสเพราะคุณบาสหนึ่งนะครับเป็นลูกค้าจากทางร้าน9นาฬิกานะครับแล้วก็อีกทั้งนะครับถ้าคุณบาสนึกถึงเรื่องปัญหานาฬิกาคุณบาสมาที่นี่นะครับถูกที่ถูกคนละครับคุณบาสนะครับ
คุณโอดูแลผมดีขนาดนี้เนี่ยเอางี้ละกันเดี๋ยวผมแจกการ์ดแต่งงานในล่วงหน้าเลยดีไหมครับครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตแวบไปดูลูกค้าฝั่งนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้พนักงานดูแลคุณบาสต่อนะครับงั้นขอตัวเลยนะครับ
เอา คุณโอ จะไปแล้วเหรอครับ
ครับไปแล้วครับคุณบาสขอบคุณครับ
ไม่ร้อนเลยจะแจกการ์ดไปแล้ว อะไรอ่ะคุณโอ สวัสดีครับ คือพี่หิวแล้วยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับไปทานข้าวกับพี่ดีไหมครับผม